สวัสดีครับ ยี่สิบเก้า พฤษภา สองศูนย์หนึ่งเจ็ด เดือนนี้นะครับ บิตคอยน์ได้ทะลุแสนมา เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ย่อลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตลาดก็คึกคักเพิ่มขึ้น เนาะ แต่ว่าเกิด วิกฤตขึ้นมานิดหน่อยก็คือเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับ เพราะว่า ค่าเงินเพิ่มขึ้นเนาะ แต่ว่า ค่าธรรมเนียมที่คิดของ เว็บเนี่ยไม่ได้คิดลดลงนะครับ คือคิดในอัตราบิตคอยน์เท่าเดิม เพราะฉะนั้นก็ทำให้ รายย่อยเนาะ หรือว่าท่านที่ไม่ได้ลงทุนเยอะนะครับ ก็ บางทีรู้สึกว่าแบบ โหโอนทีนึงเนี่ยมันเยอะเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงเนาะ อ่านี่ค่าธรรมเนียมของ BX นะครับ ตอนนี้ก็ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบ บาทนะครับ ค่าเงินช่วงนี้เนาะ แต่ว่าถ้า ตอนที่ บิตคอยน์ ขึ้นไปแสนก็คือเราจะโอนทีหนึ่งเท่ากับเราเสียไป หนึ่งร้อย บาทนะครับ ซึ่งแพง แพงมากเนาะ ถ้าเทียบ ถ้าเทียบกับช่วงก่อนเนาะ คือทางเว็บเนี่ยเขาไม่ได้ลดค่าธรรมเนียมลงเลยนะ เขา คิดเท่าเดิม คราวนี้ ถ้าเจอบ่อยๆ มันก็ โดนก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ มันก็แพงเนาะ คราวนี้วิธีการที่ผมจะใช้แก้ไขเนาะ ก็คือ ผมจะโอนนะครับด้วย Dogecoin นะครับ Dogecoin ดีกว่ายังไงอ่ะ ประเด็นแรกก็คือ Dogecoin หนึ่งนะครับ Dogecoin เนี่ยมันถูกกว่าเนาะ อย่าง BX เขาคิดแค่ ห้า Dogecoin นะครับ คิดราคาแค่ห้า Dogecoin เดี๋ยวจะดูให้ดูว่ามันเท่าไหร่นะครับ ถ้า ห้า Dogecoin เนาะ ห้า Dogecoin ก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุด ห้า นะครับ จะอยู่ราวๆ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า นะครับ หรือว่าบวกลบประมาณนี้นิดหน่อยไม่แพงกว่านี้มาก มันจะไม่ถึงหนึ่งบาทเนาะ เมื่อเทียบกับค่าเงินบาท เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้ Dogecoin โอนเนี่ยมันจะถูกกว่านะครับ ถูกกว่าเยอะเลย ถูกกว่าประมาณสิบเท่ากว่านะ นะครับ โอเค ก็ มาดูว่าทำยังไงนะครับ คราวนี้ผมมาซื้อ Dogecoin เอาไว้แล้วนะครับ ซื้อไว้ที่ rate ตัวนี้เนาะ rate หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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 แปดซาโตชินะครับ ก็จะได้ Dogecoin มาประมาณ สามพันห้าร้อย นิดๆนะครับ ที่ rate หนึ่งหนึ่งแปด คราวนี้ผมจะโอนไปที่ โปโลนี X นะครับ โปโลนี X ก็เป็นเว็บนอกที่คนไทยนิยมพอสมควรนะครับ ก็จะโอนตัวเนี้ย ไปเทรดที่นู่นเนาะ คราวนี้ มันก็จะได้ค่าธรรมเนียมถูกกว่า แล้วก็ มัน เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ สามารถที่จะทำกำไรระหว่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือ มันคือ arbitrage นั่นแหละ แต่ว่ามันเป็น เอา arbitrage มาเล่นคอมมาพลิกแพลงใช้ในการโอนนะครับ อ่า เดี๋ยวดูกันนะครับ อ่า จะเห็นว่า อ่า นี่ค่าธรรมเนียมนะครับ อยู่ที่ อ่า ห้า Dogecoin นะครับ อ่า เดี๋ยวจอมันเลื่อนนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ อยู่ที่ห้า Dogecoin เนาะ อ่า ก็กด all เลยก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเหลือสาม สามห้าสองสี่นะครับ กับจุดแล้วก็มีเศษกว่าๆนะครับ Network Fee ก็ ห้า Dogecoin นะครับ ก็ไปที่ปลายทางเนาะ ไปก๊อป address ของปลายทางที่ท่านต้องการโอนนะครับ อ่า เสร็จแล้วท่านก็นะครับ กด withdraw ปกติเนาะ แล้วก็เข้าไปยืนยันในอีเมลอะไรนั่นนี่ปกตินะครับ อ่า พอ หลังจากยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาดูว่าวิธีทำกำไรเนี่ยยังไงนะครับ หรือว่าจะเอา ค่าธรรมเนียมคืนเนี่ย แต่ได้กำไรด้วยเนี่ยทำไงนะครับ เราก็ ดูจำนวนเลขตัวนี้นะครับ ให้พอดีเนาะ อ่า เนี่ย ดูจำนวนเลขนะครับ ตัวนี้มันเมื่อกี้มันเป็นสองสี่เนาะ มาดูจำนวนเลขให้พอดีนะครับ แล้วไปที่ Poloniex เนาะ แล้วก็มาดูที่ Exchange ของ Poloniex นะครับ คราวนี้วิธีนี้มันจะใช้ได้เฉพาะเวลาที่เป็นขาขึ้นของ Dogecoin นะครับ แต่ว่าถ้าขาลงเนาะมันก็ เป็นการแค่การเขาเรียกว่าอะไรประหยัดค่าธรรมเนียมไปนิดนึงเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแบบ เอ่อถ้าท่านเทรดอยู่แล้ว แล้วท่านแบบไม่ได้รีบใช้อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้รีบไม่ได้รีบใช้เงินเนาะก็คือเทรดอยู่แล้วก็คือเหมือนกับว่า เอ่อเราเอาวิธีนี้เป็นการเทรดไปได้หนึ่งตัวเลย ก็คือเหมือนกับว่าเรารอ Dogecoin มาเนี่ย เราก็ตั้งราคาของ Dogecoin เนี่ยรอเอาไว้อย่างเงี้ย อ่าคราวนี้ราคาของการ คิดค่าธรรมเนียมโอนออกแต่ละเว็บก็ไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้คือ คือ Dogecoin เนี่ยเป็นวิธีโอนที่ถูกที่สุดแล้วนะครับ ในบรรดา เอ่อเหรียญ ทุกชนิดนะ เพราะว่าราคาของมันเนี่ยถูก มากแล้วก็เอ่อเรียกว่ายังไงดี เอ่อ มันสามารถที่จะทำกำไรระหว่างทางตรงนี้ได้เลยนะครับ ช้ามาก นี่เน็ตช้า อ่าโอเคลงมา โอเคลงมานะครับ ก็ ตอนนี้ผมจะเคลียร์ยอด ให้เหลือน้อยๆเนาะมันจะได้ไม่ไม่เกะกะสายตาเนาะจะได้ดูง่ายนะครับ คราวนี้เมื่อกี้มันมันหนึ่งหนึ่งแปดซาโตชิเนาะ นี่เราก็เอาตัว Dogecoin มาใส่ รอแป๊บนึง วันนี้โหลด กราฟิกมันช้าหน่อยครับ คือคุณสมบัติของ Dogecoin เนี่ยมัน เอ่อเวลาเทรดเนี่ยมันจะมี ลักษณะที่ดีอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือ การหน่วงเวลาของมันมันจะเยอะครับ คือ ถ้าเป็นเหรียญชนิดอื่นเนาะที่ราคาสูงเวลาซื้อขายนี่มันจะวิ่งเร็วมากเลย แล้วคุณต้องกะล่วงหน้าไว้แบบไวมากเงี้ย ถ้าแบบกดไม่ทันมันก็ผ่านแต่ถ้า Dogecoin เนี่ยคือจำนวนของปริมาณของเหรียญนี่มันเยอะนะครับ เวลากว่ามันจะผ่านกว่ามันจะผ่านแต่ละช่วงไปเนี่ยมันก็จะใช้เวลาเยอะ พอสมควรเนาะเพราะแล้วเราก็แบบเราก็เผื่อล่วงหน้าได้อย่างเงี้ย อ่า โอเค อันนี้คือ คือจำนวนเงินที่เราโอนมานะครับ อ่า คราวนี้จะเห็นว่ามันเมื่อกี้มัน มันเป็นสี่นะใช่ไหมเพราะว่าเราโอนมาเป็นสี่นะครับ มันหักค่าธรรมเนียมมันก็จะสามเก้านะ แต่ว่าตัวนี้ถ้าถ้าเกิดว่าโอนมาแล้วมาขายราคานี้ก็ขาดทุนนะครับ ถ้าจะเอาค่าธรรมเนียมคืนเราก็ต้องบวกไปอย่างเงี้ย นะครับ อ่าเราดูซิว่าได้เท่าไหร่ อ่าดูอันนี้นะครับสี่หนึ่งสี่หนึ่งหกห้าห้าห้าสามสามนะครับ ดูว่าเท่าไหร่ สาม สามห้าสองเก้านะครับ สามห้าสองเก้าเนาะก็ ดูว่าจะเอาเท่าไหร่นะครับ สามห้าสองเก้า สี่หนึ่งหนึ่งเท่าไหร่นะสี่ สี่หนึ่งหนึ่งหกห้าสามสามนะครับ อ่า เห็นไหมว่าถ้าเราเพิ่ม เพิ่มมานิดเดียวนะเราก็ได้กำไรแล้วนะครับสี่ สี่หนึ่งหนึ่งหกห้าสามสามใช่ไหมก็เป็นสี่หนึ่งเก้า สี่หกแปดแล้วนะครับแต่ถ้าเงินจำนวนเงินที่ท่านโอนถ้ามันเยอะกว่านี้เนาะมันก็ได้กำไรเยอะกว่านี้หรือว่าเอาแบบไม่รีบถ้าเอาแบบไม่รีบก็ตั้งราคารอไว้เลยนะครับเนี่ย แบบไม่รีบเนาะก็ตั้งราคารอไว้อาจจะพรุ่งนี้หรืออาจจะอีกสองวันราคามันขึ้นถึงจุดนี้ท่านก็จะได้กำไรนะครับอลองตั้งสูงสูงดูนะครับ อืมโอเค ตอนนี้ก็นะครับสี่ห้าแปดสองสี่สองเนาะแต่ว่าราคามันยังไม่ถึงนะครับต้องรอตามกลไกตลาดแหละนะ ก็สี่ห้าแปดสองสี่สองเนาะแล้วก็ลบกับ อ่า สี่หนึ่งหก ห้าสามสามนะครับเท่าไหร่ก็ไปคำนวณดูนะครับ ไปคิดเอานะครับว่าได้เท่าไหร่เนาะ โอเคก็มารีวิวให้ดูนะครับคร่าวๆเป็นวิธีการที่จะลดค่าธรรมเนียมลงนะครับ แล้วก็เป็นเทคนิคคลิกนิดเดียวนะครับอาจจะได้กำไรเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับโดยที่ เป็นวิธีง่ายๆเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเหมาะกับท่านที่ โอนแบบ ใจเย็นเนาะแล้วก็เทรดแบบใจเย็นรอได้อย่างเงี้ยเพราะว่าราคาของค่าเงินมันก็มีการเปลี่ยนแปลงตามช่วงเวลานะครับไม่สามารถที่จะแบบบอกเป๊ะได้แต่เอาเป็นอันว่าโอนวิธีนี้มันประหยัดกว่าโอนบิตคอยน์นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำกำไรได้ด้วยนะครับ โอเคก็ลิงก์สมัครนะครับของ BX ตัวนี้เนาะ อ่ากับลิงก์สมัคร Poloniex นะครับผมจะวางไว้ให้ด้านล่างนะครับถ้าสนใจก็สมัครได้นะครับแล้วก็ขอให้ได้กำไรกันทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ